สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน ทักทายสบายดีอยู่ในบรรยากาศเช้าๆ พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะ แม่น้องมินตากะสิไปวัดพี่น้องเอ้ย สิไปทำบุญเนาะ เพราะว่ามื้อนี้กะเป็นวันพระใหญ่เนาะ กะพอดีว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้ของได้ค่าอันใดเนาะ กะเลยคิดอยากไปทำบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะอยู่แถวบ้านแม่น้องมินตาคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย กะลงไปทำบุญอยู่ที่วัดศรีบัวบานคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาติดตามรับชมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้ทางแม่น้องมินตาได้ทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันว่าสิเป็นจั่งใดอยู่ในวัดศรีบัวบานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฤดูนี้ก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแน่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิมีคนหรือบ่เนาะ จั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำแม่น้องมินตานี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค เฮาไปกันเลย ก่อนสิไปวัดพี่น้องเอ้ย มาแวะซื้อของร้านค้าก่อน ซื้อข้าวต้มขนม นี่ซื้อเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะมาซื้อของนี่นี่หมดเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนจะลงทำบุญ <laughs> แม่ค้าเขาก็ยังหัวหยุ่งหัวยองอยู่ โอ้ย แม่ค้านี่ก็ได้ <laughs> เพิ่นขายเครื่องดีพี่น้องเอ้ย อะไรเบิ่งดูนะ ของเอ้ยนี่ นั่น 16 บ่ 16,000 อ่ะนะ โอ้ย แม่ค้านี่ขายเครื่องดี เอ้า น้องกะลอกก็อยู่นี่บ่ซั่น สบายดีเด้อนะ สบายดียามเช้า พากันเตรียมลงทำบุญพี่น้องเอ้ย เอ้า สาวรัศมีมาเฮิงปานใด
อ้าว สบายดีนำกัน
โดย
สบายดี มาแต่โดนแล้ว
มาแต่โดนบ่ มาเกี่ยวข้าวบ่
เกินเลยบัดนี้ <laughs> มาเกี่ยวข้าวหน้าจนดำแล้ว
แล้วแหละ
ยัง
แล้วล่ะบ่เกี่ยวข้าวนะ
มันบ่แล้วง่ายดอก
เจ้าบ่ได้จ้างบ่
จ้างอยู่ว่าที่เพิ่นกินพุ่นแหละเพราะว่าข้าวยังบ่ได้สุกหลายนะ
ข้าวงานบ่
แม่น
อ๋อ พากันมาซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ยโอ้ ร้านเรานี่ขายดีดีเมื่อเช้ามาวันพระส่วนหลายนะคนเขาเจ้าจะเข้ามาแต่ไฮ่แต่นานะพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้นไปเตรียมมานี่เบิดเลยนี่ เตรียมมาอยู่นี่แล้วก็ลงพูนวันนี้ลงวัดพี่น้องเอ้ย
มานะ แม่กินข้าว
บรรยากาศยามเช้าๆเลย โอ้ยืนคุยกันดิฉังเด้ทางนี้ <laughs> เพิ่นได้ข่าวลายบ่ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะอยู่บ้านแม่น้องมินตาเมื่อนี้ ก็เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเลยก็พากันเตรียมลงทำบุญแต่ละคนก็ได้ ทำบุญเพราะว่า ส่วนหลายแหละ วันพระแหละคนจะหลายพี่น้องเลย ไป
ไปด
<laughs> สบายดี
ี
ไปเด้อไปเด้อ ยืนถ่ายสิเพิ่นนะ <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่
ยัง
ยังหลายแท้
10 กว่าไห้พุ่นแหละ
โอ้ ยัง10 กว่าให้ผลได้ข่าวลาแล้วยังพอทันแล้วอยู่
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีไปไปโอ้ยนักกระลอกยังบ่มากระลอกไปไป
บ่
เขายืนถ่าเจ้าได้เดี๋ยวนี้นะโอ้ โอ้ย เอ้ยเฮาคืองามแท้หมดนี่
งามแล้ว
<laughs>
งามได้เอื้อย
เออคืองามแท้เอ้ยใหญ่เฮาหมดนี่ ไปเกี่ยวกระลอกเกี่ยวขาวแล้วแหละ
ยัง
เออ
บ่แล้ว
คิดว่าแล้วแล้วได้คือหลายคนอยู่
จ้าง4 มื้อแล้วยังบ่แล้วอยู่
อ๋อจ้างสีมือเลยแสดงว่าเข่างามนี่ค่ะ
โอ้ยให้มันวิดแถวให้ใหญ่เชื่อ
เออตึบอยู่บ่เลย
บ่ตึบคือปีกายนี่
วันเท่าได้จ้างนะ
120,000
วัน120,000ได้จะค้นไป
มือตะบิดนั่น3 คน
เออ
มือที่สอง7 คนมือที่สาม6
เออ
คน
นั่น
มือที่สี่5 คน
น่าโตถือว่าลายสมควรนะฮะ
มื้อนี้น่ะแม่นเกี่ยวข้าวว่านมื้อนี้
เข่าหน้าบ้าน
แม่น
โดย
ว่านเอาตะกี้ว่าฝนสิบ่ตกเห็นมันแดดมันบ่มีน้ำว่านเอา
เออ คนก็สิหลายอยู่บ่มื้อนี้เนาะเขาเจ้ายังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ได้บ้านเฮาพี่น้องเลย ยังพอได้ปานจักเทื่อบ่กะเลาะ
ยังบ่ได้ปั่นจักเทื่อ
อืม
ถ้าปั้นเทื่อเดียว
เราจะระงับภัยเวรกันได้เลย
ถ้าปั้นบัดเดียวเนาะ
เรามาดูความเป็นภัยเป็นเวรคือความหวาดกลัวต่อกันและกันก่อน
ฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปีนี้พ่อแม่กำลังกลัวลูกมากๆกลัวว่าลูกของเราไม่ฟังคำกลัวลูกของเราจะไปกินเหล้าเมายากลัวลูกของเราจะไปดมกาวสูบฝิ่นกินกัญชาดมทินเนอร์กลัวลูกของเราจะไปก่อเวรสร้างกรรม
วัดศรีบัวบาน บรรยากาศยามเช้า
มีปัญหานานาประการกลัวลูกของเราจะลักเอาเงินเอาทองไปเที่ยวไปเตะกลัวลูกของเรา ในวันปีใหม่นี้กลัวลูกของเราจะไปเมาไปถูกรถชนหรือไปขับรถชนกันตายกลัวลูกของเราจะคอหักตาย นี่พ่อแม่เป็นห่วง บางคนก็อยากจะให้ลูกบวชขนาดลูกบวชแล้วพ่อแม่ก็ยังกลัวว่าลูกจะประพฤติปฏิบัติไม่ดีอยู่กับครูบาอาจารย์จะเอานิสัยสัตว์ขาดจากบ้าน ไปแสดงอยู่ในวัดในวาไม่มีใครบอกใครสอนได้หลังจากนั้นก็จะทำลายความเสื่อมเสียให้แก่วงตระกูลให้แก่ศาสนาให้แก่สังคม
โอ้ ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง <laughs> ยังธรรมดาอยู่ เขามาแต่เช้าปะ อันเด้ อันเด้อันเด้
บางคนลูกขี้เหล้าเมายาประเล้าประโลมให้ลูกไปบวชไปบวชแล้วก็ยังกลัวอยู่ดีๆกลัวลูกจะไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์กลัวลูกจะเป็นคนไข้ที่ไม่กินยาไม่หลับฟังพระธรรมเพราะนิสัยหยาบคายกัน
อ้าย
เนี่ยกลัวอยู่
หลายสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย
เราจะ
ใกล้จะ
ให้ทำ
เต็มศาลาแล้ว
ไม่เกิดการกลัวกัน
ส่วนหลายก็มีแต่อันน่ะเอ้ยน้องยิงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ผัวกำลังหวาดกลัว
เอ้ยน้องชายนี่บ่ค่อยหลายพูนทางนั้นพูน
กลัวเมียจะนอก
มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็คนก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ บางๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแน่ ก็มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ก็ ตอนนี้ก็ยังรอคนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เข้าพิธีเทื่อเนาะตอนนี้ก็ได้ รออีกจักหน่อย ตอนนี้ก็ทางครูบาเพิ่นก็ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ เข้าสู่พิธีทางด้านศาสนาเนาะเพิ่นก็สิได้เข้าอะน่ะพา เข้าพิธีแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้คนก็มากหน้าหลายตาแล้วเนาะเต็มศาลาห้องธรรมแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล
เต็มศาลาห้องธรรมแล้ว
3 4ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ที่วัดศรีบัวบานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่หลายๆหม่องหลายบ่อนก็คือสิได้มีการทำบุญเช่นเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นภาพรวมอยู่ที่วัดบ้านแม่น้องมินตาเองพี่น้องเอ้ย น้องกระลอกเพิ่น <laughs> ครูบาเพิ่นก็ได้ขึ้นมาแล้ว
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สามรณ
ใส่บาตรแล้วพี่น้องเอ้ย
สัมปันโน สุขโตโลกวิทู โต
ทางนี้
ปุริสธรรม
ภาพรวมเด้อภาพรวมอยู่ที่วัดศรีบัวบาน
สา รถิสตาทา
ภาพก็สีมืดๆเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ที่วัด เพราะว่ามันย้อนแสงแน่เนาะ กะภาพสีมืดๆ เด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าว่าภาพบ่ชัดบ่แจ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พากันมาทำบุญวันพระใหญ่ ต่อไปกะแม่น้องมินตาก็สิได้ไปทำบุญ ไปใส่บาตรก่อนพี่น้องเอ้ย การใส่บาตรก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ ถวายต้น ต่อไปก็คือสิได้หยาดน้ำพี่น้องเอ๋ย
กาลันตะเร ปะวาริตุง วา พุทเท กาเยนะ วาจา นะ วา เจตสา วา ธัมเม กุกะมัง ธัมโม ปะฏิคคัณหันตุ อัจจายะตัง กาลันตะเร ปะวาริตุง วา ธัมเม กาเยนะ วาจา สวา สังเฆ กุกะมัง ปะกะตัง มะยะยัง สังโฆ อัจจายะตัง กาลันตะเร สัง
ปุณโณ ธัมโม สัมปันโน โส ปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัพพะนะโส อุปะกัปปะติ สัมปันโน อยัง เม ธัม ปุตโต เปตานะ ปูชา ตะสักกา โอฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะ
โดยพี่น้องเอ๋ย สำหรับอันน่ะมื้อนี้เนาะ มาแต่ทำบุญสำเร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เตรียมตัวสิไปนาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าข้าวนั่นยังบ่ทันได้ขนเด้พี่น้องเอ๋ย เกี่ยวแล้วซื่อๆ เนาะ ยังบ่ทันได้ขน ก็เลยขึ้นมาแต่วัดแล้วก็สิออกไปแก่ข้าว ขนข้าวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย ตามเคยอาชีพเดิม <laughs> มินตากินยังลูก มินตา สบายดีป้าลุง มินตาได้กินขนมแต่เช้าเด้มื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะ มีทางอ้ายอยู่ทางฝั่งไทยฝากเงินมาให้เพิ่น 500 บาทพี่น้องเอ้ย กินเลยแต่เช้าเลยมื้อนี้ ดีใจบ่ลูก ฮะ ถูหญ้าดู ถูหญ้าป้าลุงดู ถูหญ้า สิพาลูกออกไปนาก่อนพี่น้องเอ้ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละไปมื้อนี้ เพราะว่าหนทางก็แห้งแน่แล้ว ไคแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อาชีพเดิมออกไปขนข้าว <laughs> กะแดดกะแฮงสมควรนั่นแหละ ตอนนี้ก็ได้ ไคแน่แต่เพิ่นมีลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จังใดกะมาฮอดนี่แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ที่บ่ข้ามโฆษณา แม่น้องมินตาก็ต้องกราบขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย โอเค ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี